วันนี้เรามาปลูกป่ายางนา ยี่สิบ ต้นนะคะ พร้อมกับเชื้อเห็ดละโงกนะคะ โดยเราปลูกเสร็จเราจะวางระบบน้ำหยด เพื่อลดระยะเวลาที่เราจะต้องรดน้ำ แล้วก็ยังช่วยให้เราดูแลต้นยางนาได้อย่างทั่วถึงนะคะ ระบบน้ำของเราก็จะมีการใช้ท่อ พี วี ซี แล้วก็จะมีท่อน้ำหยดนะคะ ตัวนี้ไซส์อยู่ที่ หนึ่งทับสอง นิ้วนะคะ อันนี้เราก็จะต่อจากท่อหลัก แล้วก็ ต่อสายมาเป็นท่อน้ำหยด ที่ระหว่างที่ว่างพื้นที่ระหว่างต้นยางนา เราจะมีการลงพืชหัวอย่างเช่นกระชาย ขมิ้น แล้วก็กระเจียวค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือข่าเหลือง เราจะลองลงไปแซมระหว่างต้นยางนา นี้เราจะทดลองดูว่าเขาจะ เกิดหรือว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัว พืชที่เป็นหัวส่วนมากเขาจะชอบแสงแดดรำไร อย่างเช่นกระชายแล้วก็ขมิ้น เพื่อที่จะให้เง่าเขามีการเจริญเติบโต แต่ว่าอันนี้ต้นยางนาของเรายังไม่โตมาก แต่เราได้ปลูกควบคู่กันไป เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูแล้วก็ค่อยดูผลงานอีกประมาณ แปดถึงเก้า เดือนนะคะ ว่าสภาพ หลังจากนั้นผลผลิตจะเป็นยังไงค่ะ ว่าจะ ได้หรือว่าเป็นยังไงก็ต้องมารอดูกันค่ะ แล้วก็งบประมาณที่เราทำในครั้งนี้นะคะ ก็ตามรายละเอียดที่แจ้งนะคะ งบประมาณทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนิดๆค่ะ ตัวนี้ก็ใช้เวลาทำประมาณ สอง ชั่วโมง ทำคือตั้งแต่กระบวนการ ได้ต้นกล้ามาปลูกต้นกล้า หาพันธุ์ของพืชหัวมา แล้วก็ปลูกพืชหัว แล้วก็วางระบบน้ำหยดเรียบร้อย พร้อมที่จะ ให้เขาเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็เรายังมีได้ทดลองใส่ ดินที่เราปรุงตอนคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมาลองดูว่าถ้าใส่ปุ๋ยแบบนี้ไปแล้วเขาจะตายหรือว่าเขาจะรอด ทุกอย่างคือเป็นการทดลองนะคะ โดย ในพื้นที่จริงสถานการณ์จริงค่ะ แล้วก็อยากเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะคะว่าการทดลองเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าปัจจัย ทั้งดินทั้งต้นไม้ไม่เหมือนกัน แต่ก็อยากให้ดูไว้เผื่อพี่ๆคนไหนอยากจะทดลองทำบ้าง หรือว่า หรือว่ามีแนวคิดดีๆก็สามารถแนะนำกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ